เฌอเบ็ทพาเนี่ย
ตังน้องบอกว่าตังไม่รอน้องอ่ะ บอกว่าเขาไม่รอหนูเลยแล้วหนูก็ล้มอ่ะ
ตอนนั้นอ่ะที่พี่ตันไปเร็วกว่าน่ะแล้วหนูจะล้มตอนนั้นอ่ะ
แต่แม่อูได้ยินอยู่นะได้ยินเสียง อย่างเงี้ยใช่ไหม ใช่เสียงเฌอเบ็ทไหม เออไม่เป็นไรหรอกลูกไปเร็ว พาเฌอเบ็ทไปหน่อยนะมารีน่านะมานิดพาน้องไปด้วย
โอเค
ไป
เรียงแถวมาเลยนะ
เฌอเบ็ทยังไม่เก่งพอนะลูกนะพาเฌอเบ็ทไปด้วยนะลูก
ปั่นจักรยาน เฌอเบ็ทปั่นจักรยานไม่เป็นเหรอ
เป็นแต่ว่าไม่เก่งอ่ะลูก
อ๋อเพิ่งอนุบาล3มันจะเก่งได้ไง
ไม่ได้ปั่นทุกวันด้วยก็เลยไม่ค่อยเก่งใช่ไหม
มารีน่าอยู่ประถมแล้วนะ
มารีน่าอยู่ป .1 ละ
แล้วจะตั้งทำไมอ่ะไม่ไปแล้วเหรอไม่ไปเหรอประถม
เออ ไปเร็วลูกไปได้แล้วค่ะไปได้แล้วค่ะ
ไปไหมเชิญเราก่อนก็แค่ยืนพัก มันสูงเกิน
มันสูงเกินเจ็บก้นใช่ไหม
ของพี่อ่ะ
สลับกับพี่ตังไหม ไปสลับกับพี่ตังตังไป
ไม่เอาหนูจะเอาตรงนี้เลยเพราะว่ามันสูงหนูชอบสูง
แล้วตามนั้นตามนั้นไปได้แล้วค่ะดูน้องด้วยนะลูก
เชอ
ไปแล้วนะคะ
เรียงแถวมาเลยนะเชออยู่คนที่สอง
มานิดดูน้องด้วยนะลูกไปเราเป็นผู้ชายเราต้องดูผู้หญิงต้องไปคนสุดท้ายโอเคไหม
เราเป็นผู้ชายเราต้องให้ผู้หญิงดูสิ
อ้าวโอเคโอเค พี่ออมเล็ตมาแล้วนะคะ
ผู้หญิงเยอะกว่านะต้องให้ผู้หญิงดู
ผู้หญิงดูแลมานิดด้วยนะลูก
สวย
โอเคดูแลมานิดด้วยนะออมเล็ต ไปค่ะทุกคน
มาเชิญไปไหนอ่ะ
ออมเล็ตเมื่อกี้น้องลงมาเห็นหรือเปล่าออมเล็ตตามน้องมาแม่อูเห็น
ใช่ไหม
ไม่เห็นเลยเหรอ
มานี่
ไปค่ะทุกคน
ตามผีมา
ตามผีไป ที่หนำไปเลย
ดอกชบา
ไปค่ะออมเล็ตดูน้องด้วยค่ะ ไปค่ะมานิดไปลูก ออมเล็ตเร็ว ไปเร็วค่ะ ไปต้นน้ำ เพื่อนสาวรอแล้วลูกเร็ว ต้นน้ำเพื่อนสาวรอลูก เพื่อนสาวรอ <laughs> ขำขำขำ
ไม่ใช่สาววัยรุ่น
วัยรุ่นเหรอ
เด็กแว้นเด็ก
เออไปค่ะไปค่ะ ไปต้นน้ำไป
ตอนนั้นได้เรียนเรื่องดอกชบายัง
ไปค่ะเอาไปถ่ายเดอะแก๊งให้ดูนะคะ
ต้นน้ำ
ทุกคนมาเร็ว มาเร็วลูกเร็ว มาค่ะ
พี่เกียจรอมารีน่าแล้ว
<laughs> มาเรน่าเจ็บก้นแล้วลูก
ยังไม่ได้เล่น
ไปค่ะ
ขับช้าแค่นี้แม่อุ
ให้ซิ่งเลยใช่ไหม เพราะว่ากลัวน้องเฌอเบ็ทตามไม่ทันใช่ไหม เฌอเบ็ทก็ปั่นเร็วๆสิลูก จริงเหรอหนูปั่นเร็วแล้วเหรอ จริงเหรอเมื่อกี้เฌอเบ็ทเขาล้มไปนะคะทุกคน
หนูล้มไปเพราะว่าขับเร็วอ่ะมันจะล้ม
อ๋อเหรอต้องทำไงอ่ะ
ช้า
ต้องขับช้าๆไปเร็วๆต้นน้ำอ่ะต้นน้ำกับออมเล็ตไปแล้วนะลูก
เจอพี่ไปเล่นกับแมวได้ไหม แมวกันได้ไหม นะ
ก็ไปก่อนเดี๋ยวเฌอเบ็ทไปดูแมวแป๊บนึงกับพี่ตัง เป็นไรเนาะเป็นไรลูก อุ้ย เป็นไรคะ เฌอเบ็ทเป็นไรงอนอะไรน้องเป็นไรอ่ะต้นน้ำ
ไม่รู้
ออมเล็ตพาน้องไปหน่อยเร็วพี่ตังตังไปไหนคะ พี่ตังตังไปไหนลูก
แม่อูน้ำเชื่อม
ไปเร็วไปปั่นจักรยานต่อไหมไป ตังไปปั่นจักรยานกับน้องไปเร็วลูกไป
กินเสร็จแล้ววนไปรับเหรอ
ต้นน้ำไปลูกไปเอาจักรยานมาเร็ว
ไม่ใช่พี่ตันแกล้งหนู
ทำไมอ่ะพี่ตังแกล้งอะไรอ่ะ
แกล้งว่าพี่ตันให้หนูไปก่อนแล้วพี่ตันใต้ตา
ถังเต็มเหรอถัง200 ลิตร
วนมาตอนนี้แล้วพี่ตันให้หนูขับโกดไปตอนนู้นแล้ว
ใหญ่มากเลยนะ
อ่ะ
ก็พี่ตันจะมาตอนนี้ต่อ พี่ไม่ได้มาพี่ขับตามเชอ
พี่ตัง
มันต้องดู
ตังพี่ตังตังแกล้งน้องเหรอ
พี่ขับตามเชอนะ
ฮะ อ้าวอ้าว
แต่หนูมองพี่ตันตลอดเลยเวลาหนูขับแบบนี้ทำแบบนี้
อะไร
เวลาหนูขับหนูทำแบบนี้
เดี๋ยวชนรถเขาลูกเดี๋ยวชนรถเขา
เวลาหนูขับหนูทำแบบนี้
เออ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 
ไป
ลูกแล้วลูก
เจ็บไหม
เจ็บไหมอ่ะ ออกมาแล้ว
เดี๋ยวละร้อยเถอะ ตัวเองเนี่ย ไปอยู่
ออมเล็ตไปไหนลูกต้นน้ำไปเรียกออมเล็ตมา ไปเร็วๆไปเรียกต้นน้ำมาได้แล้วค่ะไปเรียกออมเล็ตมาได้แล้วค่ะเมื่อกี้ไปเรียกเฟอร์เฟอร์ไม่มาเหรอลูก
มาเชอ อ้าว ก็บอกแป๊บหนึ่งหนูจะแข่งกับน้ำแข่ง
อ๋อ ไปเลยค่ะเดี๋ยวแม่อูถ่ายให้
จุ๊บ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 ใคร
อ่ะ
แม่อูหนูจะวนอย่างนี้นะวนแล้วก็มาแล้วก็ถึงเส้นชัย
แต่หนูต้องดูรถด้วยนะมันอันตรายนะลูกโอเคไป
เธอไม่เกี่ยว
ออมเล็ต
ไม่ทันนะ
ออกมากับเพื่อนเร็วลูก
เธอขับถึงตรงนี้อ้าวพี่
เฌอเบ็ทต้นน้ำ
เอาโทรศัพท์
ต้นให้เฌอเบ็ทอยู่ข้างหลังก็พอออมเล็ตไปปั่นกับเพื่อนไหม
ไปด้วยก็ไป
กินน้ำอะไรเป๊ปซี่
ไปไหน
กินน้ำอะไรคะ
เป๊ปซี่ค่ะแม่อูไปแล้วนะ
อ่ะ
ก็คือใครถึงตรงนี้อีกรอบใหม่ชนะ
โอเค
แต่ต้องวนนู่นมานะ
โอเคไปเลยค่ะ
แต่เตรียมตัว
ออมเล็ตไปด้วยไหม
ระวัง แต่ไปตรงนี้นะไปไป
โอ๊ย จะเบรกจะเบิ้มใครจะไม่เริ่มใครจะไม่เริ่ม
ไปไล่ ไล่ไล่ไล่
ไปไป
เธออย่าบัง
ไปค่ะ
ตัว
ทีทวนไป อ้าวไปไหน ถอยมาก่อน
ไปเขาอยู่ตรงนี้ เด็กเลี้ยวมาแล้วก็
อ้าวโค้งเร็วโค้ง เฌอเบ็ทเป็นกรรมกร
กรรมการ
อ้าวเหรอเป็นกรรมการ เตรียมตัว ระวัง
เฮ้ย
ไป
อ้าวเขาบอกไปแล้ว
ไป
โอเคดูตามไปซ้าย
ดูด้วยนะลูก
ตามไปด้วยตามไปดู ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งต่างๆที่สองออมเล็ตที่สาม ต้นน้ำแล้วน้องเฌอเบ็ทไปไหน น้องเฌอเบ็ทไปไหนลูก
จะไปนู่นแล้ว
ไปไหนอ่ะไม่มีใครดูน้องเลย
อย่าขับไม่ทันค่ะ
ไม่มีใครดูน้องเลยสักคนหนึ่ง
มาให้พูดได้ไหมน้องพูดไม่เป็นอ่ะ
อ้าวน้องพูดไม่เป็น มาแล้วเหรอ
อีกรอบหนึ่งนะ
โอเค จะให้ทุกคนนะคะ เตรียมตัวนะคะทุกคนเตรียมตัวระวังไป
จะลงมาแล้ว โดนแย่งกินแน่
ไม่เอาค่ะไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ ดูรถก่อนนะเธอ ดูรถ ไปไหนก่อน ต้นน้ำไปไหน ไปตามต้นน้ำเร็วไปดูต้นน้ำขับช้าๆก่อนเร็ว ไปขับช้าๆไปหาต้นน้ำก่อนเร็วมานิดไปป้าลูก ตามพี่ไปเร็วลูกไป ต้นน้ำดีกว่าต้นน้ำเป็นอะไรออมเล็ตต้นน้ำครับ เป็นไรทำไมถึงมาช้าจังเลยลูก อ๋อหนูดูรถเหรออุ้ยทำไมเป็นคนดีอย่างนี้อะลูก
ตรงนี้ตรงนู้นกับตรง
แล้วมีรถมาไหม ไม่มี <laughs> โอเค
ตอนที่ไม่ดูมีตอนที่ ดูไม่
ตอนที่ดูไม่มีตอนที่ไม่ดูก็ไม่มี ใช่ไหม โอเค
ตอนที่ดูมี
โอเคโอเคทุกคนออมเล็ตปิดคลิปให้หน่อยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน SHERBET FUNNY ไปไหนคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับพ่อเอ็มเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย